สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดบวบกันนะคะ ด้วยการใช้หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นตรงไหนที่มีมันเยอะๆเราก็จะเอามาเจียวก่อนนะคะ เราก็จะเจียวนะคะ เจียวจนกว่า มันของหมูสามชั้นจะแตกออกมาก็เป็นน้ำมันนะคะ เมื่อเราเจียวแบบนี้นะคะ ก็จะเหลืองๆแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ สมัยก่อนนะคะ ก็ไม่ได้ร่ำรวยเนาะ ก็จะเจียวหมู แม่ก็จะเจียวจะซื้อหมูมันหมูนะคะ เป็นมันหมูแข็งแล้วก็เจียวแบบนี้ แล้วก็ใส่หม้อไว้ สมัยก่อนไม่มีตู้เย็นนะคะ ก็จะเจียวแบบนี้ไว้ ข้าวร้อนๆ ตักน้ำมันหมูพร้อมกับกากหมูมา ก็ใส่น้ำปลาหอมหวาน พริกสดหั่นโรยๆหน่อย ก็อร่อยแล้วนะคะ ใส่ชูรสด้วยนะคะ ไม่มีมะนาวก็ใช้น้ำส้มสายชู ก็กินกันได้นะคะ กินกับผักสดๆในสวนที่เราปลูกเองไว้ ในสวนจะเยอะมาก สมัยก่อนนี่จะปลูกผักกินเองทุกอย่างเลย พวกพี่ชายบ้านล่างพยอมยังเด็ก พวกพี่ชายก็จะปลูกผักสารพัดผัก เพราะว่าช่วงนั้นบ้านล่างพยอมก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะ นี่เหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเจียวกระเทียมใส่แบบนี้จ้า ใส่กระเทียมเจียวให้หอมๆ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นเป็นกระสายเป็นเพื่อน อีกนิดนึงเนาะ วันนี้จะเป็นบวบผัดหมูสามชั้นนะคะ จะไม่ใช่บวบผัดใส่ไข่ อันนี้ก็บวบที่ค้างล้มๆนะคะ ก็ไปเก็บมาเมื่อสักพักหนึ่งนี่ พอหมูสุกเราก็จะใส่บวบลงไปนะคะ นี่จ้า แค่นี้ก็พออิ่มแล้วนะคะ สำหรับ อาหารมื้อเย็นหรือว่ามื้อเช้านะคะ ได้ทั้งนั้น แต่วันนี้ก็เป็นอาหารมื้อค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็หาฝาหม้อปิด นี่ค่ะ ได้สักประมาณ 2-3 นาทีเราก็จะเปิดฝาหม้อนะคะ นี่ บวบเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาเติม ซอสแม็กกี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นน้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบ ตามแต่ถนัดของแต่ละคนนะคะโอ้ยน้ำแดงเลยจะเค็มหรือเปล่าเนี่ย นี่ค่ะ บวบบางชิ้นยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวขอปิดฝาหม้อแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาเปิดฝาดูนะคะ นี่ สุกแล้วนะคะ บาลังพยอมไม่ชอบกินบัวผัดบวบเละๆก็จะผัดแค่เขาสุกนะคะ แล้วก็มาเติมน้ำตาลทรายนิดนึงเพื่อปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ ใส่เพื่อปรับรสให้กลมกล่อมนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ใบหอมลงไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ลื้อหอม หอมบัวเลย หอมแบ่งของพี่อ้อยกับพี่บัวนะคะ แล้วก็ตัดต้นเอามาชำใหม่ก็เลยตัดเอาใบมาไว้กินนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดบวบของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ ผัดบวบกับ พริกหั่นละลายน้ำปลานะคะ เป็นอาหารอีกมื้อหนึ่งที่อร่อยแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ